ให้ A เป็นนะจำนวนตัวประกอบเฉพาะของ 2023 และ B ก็เป็นจำนวนตัวประกอบเฉพาะของ 7920 นะครับ จงหาค่าของ 5A ลบ B นะครับคราวนี้เราต้องมาคุยกันก่อนว่าอะไรคือตัวประกอบเฉพาะนะครับ จริงๆตัวประกอบเฉพาะเนี่ยก็คือตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะนั่นเอง คราวนี้เวลาเราอยากรู้ว่าตัวประกอบเฉพาะของเลขเลขหนึ่งเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะมีกี่ตัวทำไงครับ ปกติเขาก็จะให้แยกตัวประกอบนะ เพราะฉะนั้นแสดงว่า A เขาถามถึงจำนวนตัวประกอบเฉพาะของ 2023 ก็เอาตัวนี้ไปแยกตัวประกอบ B จำนวนตัวประกอบเฉพาะของอะไรวะ ของเยอะๆหน่อยอ่ะ 7,920 ก็เอาตัวนี้ไปแยกตัวประกอบนั่นเอง คราวนี้บางคนเห็น 2023 ปั๊บเนี่ยก็ท้อใจแล้ว เอ้ย กูแยกตัวประกอบไงเดี๋ยววะ นะครับ ตัวนี้ <laughs> นะฮะอ้าว ฟังพี่เอ๋นะครับ เราเริ่มต้นจากอย่างนี้ครับ 2023 เนี่ยนะครับ ไปดูที่ว่ามีอะไรที่ไปหารมันได้บ้าง 2อ่ะ หารมันไม่ได้หรอกนะเพราะอะไรครับ เพราะมันเป็นเลขคี่และลงท้ายด้วย 3 เป็นเลขคี่ เพราะฉะนั้น 2 หารมันไม่ได้หรอก ก็ 2 ก็ผ่านไปนะครับ คราวนี้มา 3 ครับ 3 หารมันได้ไหม ปกติจำนวนใดก็ตามที่ 3 จะหารลงตัวนะ เขาเรียกว่าอะไร เลขโดดในแต่ละหลักบวกกันเนี่ยนะครับ 3 ต้องหารผลรวมนั้นอะลงตัวก่อน อย่างเช่น 2023 เนี่ย เราเอาเลขโดดมาบวกกันนะ ก็เป็น2บวก0บวก2บวก3เนี่ย เอาเลขโดดมาบวกกันแล้วลองหารด้วย 3 ดู ปรากฏว่าได้อะไรครับ นี่จริงๆคิดเร็วๆเลยนะ ก็4บวก3เป็น7ใช่ปะ7ส่วน3เนี่ยมันหารไม่ลงตัวอ่ะพี่กากบาทนี้คือหารไม่ลงนะ ถ้าผลบวกของเลขโดดในแต่ละหลักนะ หารด้วย 3 ไม่ลงนะจำนวนนั้นหารด้วย 3 ไม่ลงครับ 5 ก็ไม่ได้เพราะจำนวนที่ 5 จะหารลงตัวต้องลงท้ายด้วย 0 หรือ 5 นะ ถ้าลงท้ายด้วย 3 นี้ 5 หารไม่ลงแน่ คราวนี้ก็มาถึง 7 ละ 7 2 14 นะ 7 2 14 20 ลบไป 14 เหลือ 6 ดึง 2 ลงมาเป็น 62 ใช่ป่ะ7 อะไรอีกครับ 7 8 56 62 ลบไป 56 ใช่ป่ะครับ ก็เหลืออีก 6 ดึง 3 ลงมาก็เป็น 63 7 9 63 พอดีเลย เพราะนั้นแสดงว่าเอา 7 ไปหารได้ลงตัวครับนะ ผลหารที่ได้คือ 289 นะ แสดงว่าตัวประกอบตัวแรกเนี่ยแยกออกมาเนี่ย 7 แน่นอน เห็นไหมครับ คราวนี้ไอ้289 ตัวเนี้ยหารต่อได้ไหม 17 ยกกำลัง2นะครับ ได้ 289 เป็นเลขที่ควรจะจำนิดนึง บางคนพี่เอกค่ะหนูไม่จำได้ไหม ก็ได้แต่เวลาทำโจทย์มันจะช้านะ เวลาไปเจอ 289 มันจะนึกนานหน่อย เข้าใจป่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราจำได้ เฮ้ย 17 กำลัง2 289 แสดงว่าไอ้เนี่ย 17 หารลงแน่นอน นะ แล้วก็ได้ ผลหารเป็น 17 เพราะฉะนั้นตัวประกอบของมันเนี่ยก็ได้แก่ 3 ตัวนี้คูณกัน นะครับ ก็7คูณ17คูณ17 ก็7คูณ17 ยกกำลัง2เห็นป่ะ พอแยกตัวประกอบเรียบร้อยแล้วปั๊บไปดูตัวอย่างดิ ฐานคือตัวประกอบเฉพาะ แสดงว่าตัวประกอบเฉพาะข้อนี้นะก็ตอบก็คือ 7 กับ 17 นะจำนวนตัวประกอบเฉพาะก็ตอบ 2 ทันป่ะ คราวนี้ถัดมาครับ 7920ทำแบบเดียวกันเลยนะเอามา 7920 ถ้าลงท้ายด้วย0เงี้ยมีสิทธินะที่เราจะเอา10หาร เพราะเรารู้ว่าลงท้ายด้วย0 10หารลงตัวแน่นอน นะครับ คือถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าเลขไหนที่มันหารมันได้เนี่ย ถ้ามันไม่ใช่จำนวนเฉพาะเราก็เอาเลยนะพอผลหารเหลือ792ปุ๊บลงท้ายด้วย2เป็นเลขคู่แสดงว่าไหมครับ2หารได้อีก หลายคนก็บอกว่าเอ้ยพี่เอ๋ขาหนูไม่เอา2หารหรอกจริงๆ2หารได้นะเป็นเลขคู่ใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดว่าน้องใช้เลขยิ่งเยอะอ่ะมันจะยิ่งสั้นยิ่งคิดเลขได้ไวการที่9จะหารลงตัวเนี่ยจะคล้ายๆตอน3หารลงเลยเอาเลขโดดแต่ละหลักมา7บวก9บวก2แล้วหารด้วย9ผลบวกของเลขโดดแต่ละหลักตอนนี้18ถูกเปล่า ซึ่งหารด้วย9ลงตัว เพราะฉะนั้นผลบวกของเลขโดดแต่ละหลักบวกการหารด้วย9ลงมันก็จะหารด้วย9ลงแน่นอนเพราะฉะนั้นเอา9ไปหารเลย พอผลหารเป็น8 8งี้ก็ง่ายเดี๋ยวเอา8หาร ได้11แล้วหยุด เห็นป่ะสังเกตนะครับ ในยกที่2เนี่ยเลขที่พี่ใช้นี่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะเลย พี่ก็บอกเลยว่านี่คือ10คูณ9คูณ8และคูณ11เห็นป่ะอันนี้ก็ได้ตามที่เราไปตั้งหารเมื่อกี้มา แต่นี่ใช่การแยกตัวประกอบไหมยังไม่ใช่นะฮะเพราะถ้ามันจะแยกตัวประกอบมันจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะยกกำลังคูณกันเพราะนั้นขออนุญาตนะ10เนี่ยคือ2คูณ5 9เนี่ย3กำลัง2นะ8เนี่ย2กำลัง3นะครับแล้ว11ก็คือ11เห็นป่ะยุบรวมหน่อยนึง2คูณ2กำลัง3เนี่ยได้2กำลัง4อ่ะเขียนไว้เลย2กำลัง4 3กำลัง2 5กำลัง1 11กำลัง1เป๊ะเลยนี่คือการแยกตัวประกอบของ 7,920 เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะนั้นตัวประกอบเฉพาะของมันนั่นคือ2 3 5 11 และ b นะครับจำนวนตัวประกอบเฉพาะตอบ 4 A ก็ทราบแล้วคือ 2 B ก็ทราบแล้วคือ 4 นะครับเพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็เลยบอกว่า 5A นะลบ B เนี่ยก็คือ5คูณ2แล้วลบ4 10ลบ4เหลือ6นั่นเองน้องจ๋า